สวัสดีครับเพื่อนๆกลับมาพบกับ MattMass นะครับกับ Genshin Impact Video ครับผมและในวันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำวิธีการเล่นตัวละครน้อง Klee นะครับน้อง Klee เนี่ยหลักๆแล้วนะครับเขาเป็นตัวละคร 5 ดาวธาตุไฟนะครับจะมีการโจมตีเป็นเวทมนต์มีอาวุธหลักเป็นหนังสือหรือว่าลูกแก้วนะครับสื่อเวทซึ่งตอนนี้เนี่ยในปัจจุบันนะครับผมก็ใช้น้อง Klee นี่แหละเป็นตัว Main DPS หลักๆเลยนะครับก่อนอื่นเลยนะครับเราลองมาดูสกิลของน้องกันเลยดีกว่าว่าน้องเนี่ยมีสกิลรูปแบบไหนบ้างนะครับสามารถทำอะไรได้บ้าง สกิลแรกของน้องนะครับก็คือการโจมตีปกติของเขารวมไปถึงการชาร์จโจมตีด้วยนะครับการโจมตีปกติของน้อง Klee เนี่ยจะเป็นการโยนระเบิดไปด้านหน้า 3 ครั้งนะครับซึ่งระยะการโจมตีของน้อง Klee เนี่ยจะถือว่าเป็นจุดอ่อนของเขาเลยก็ได้นะครับเขาจะมีระยะการโจมตีที่ค่อนข้างใกล้เลยนะครับแล้วฮิตในการโจมตีปกติของเขาเนี่ยจะมีแค่ 3 ฮิตเท่านั้นนะครับต่อมาก็คือการชาร์จโจมตีของเขานั่นเองนะครับการชาร์จโจมตีเนี่ยถ้าเรากดปุ่มโจมตีค้างไว้นะครับมันจะเป็นการเรียกดอกไม้ไฟออกมายิง laser beam ใส่ monster นะครับซึ่งหลักๆแล้วเนี่ยผมมองว่าท่าชาร์จโจมตีของน้อง Klee เนี่ยคือท่าไม้ตายของเขาเลยนะครับเพราะว่าน้อง Klee ตัวเองจะมีท่าในการ buff ท่าชาร์จโจมตีของเขานะครับค่อนข้างเยอะเลยซึ่งมันจะเป็น passive ของเขาเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงกันต่อไปนะครับและก็เช่นกันนะครับท่าชาร์จโจมตีของน้องเนี่ยจะมีระยะที่ค่อนข้างใกล้เลยเหมือนกันนะครับใกล้กว่าการโจมตีปกติของเขาอีกก็คือให้เพื่อนๆมองว่าเปรียบเทียบน้องเป็นตัวดาบใหญ่ก็ได้ครับผมจะเล่นคล้ายๆกันเลยคือเราจะต้องเข้าไปใกล้ศัตรูมากๆเลยแต่น้องนะครับเขาก็มีข้อดีอีกอย่างหนึ่งก็คือในกรณีที่ monster อยู่ด้านล่างนะครับแต่ตัวเราอยู่ด้านบนเขาสามารถโยนระเบิดลงไปเป็น projectile ได้นะครับจากข้างบนลงไปข้างล่างสามารถโดน monster ข้างล่างได้เลยรวมไปถึงการชาร์จโจมตีด้วยเช่นกันนะครับและนอกจากนี้เนี่ยการโจมตีของน้องนะครับมันเป็นประเภทระเบิดใช่ไหมครับเรายังสามารถใช้การโจมตีของน้องเนี่ยไประเบิดแร่ได้ด้วยนะครับคือไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนไปเป็นตัวใช้ดาบใหญ่นะครับถ้าเรามีน้อง Klee เราสามารถใช้น้อง Klee เนี่ยเป็นตัวขุดแร่ได้เลยครับผมและอีกหนึ่งเรื่องที่ผมลืม mention ไปนะครับนั่นก็คือน้อง Klee เนี่ยเขาเป็นตัวนักเวทใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นทุกการโจมตีของเขาจะออกมาเป็นธาตุไฟหมดเลยนะครับทั้งการโจมตีปกติรวมไปถึงการชาร์จโจมตีด้วยครับผมต่อมาก็คือสกิลธาตุของน้องนั่นเองนะครับจะมีชื่อว่า Jumpy Dumpty นะครับสกิลนี้จะเป็นการที่น้องเนี่ยจะปล่อยระเบิด Jumping Dumpty ออกไปข้างหน้านะครับเด้งเด้ง 2-3 ครั้งแล้วหลังจากนั้นมันก็จะระเบิดปล่อย trap ออกมานะครับซึ่ง trap เนี้ยก็จะเป็นระเบิดลูกเล็กๆหล่นอยู่ตามพื้นนะครับถ้า monster มาเหยียบทีหลังก็จะทำ damage ให้กับศัตรูด้วยเช่นกันครับผมซึ่งสกิลนี้เนี่ยมันจะมีทั้งหมด 2 ชาร์จนะครับเวลาใช้เพื่อนๆสามารถใช้พร้อมกัน 2 ชาร์จเลยก็ได้หรือว่าจะเก็บไปใช้ทีละชาร์จก็ได้เช่นกันนะครับ cooldown ในการ recharge ของสกิลนี้เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 20 วินาทีครับผมซึ่งตัว trap ที่ระเบิดออกมาแล้วนะครับมันจะมีระยะเวลาอยู่ที่พื้นนะครับประมาณ 15 วินาทีและสกิลต่อมาของน้องก็คือท่าไม้ตายของน้องนั่นเองนะครับจะมีชื่อว่า Spark and Splash นะครับสกิลนี้นะครับถ้าเรากดใช้แล้วปุ๊บจะเป็นการที่น้องเนี่ยจะเรียกดอกไม้ไฟนะครับดอกใหญ่ออกมาแล้วก็ช่วยโจมตียิงเลเซอร์ใส่ศัตรูนะครับแบบอัตโนมัติเลยคือเราไม่จำเป็นต้องกดยิงอะไรเลยนะครับดอกไม้ไฟนี้เนี่ยมันจะลอยไปยิงศัตรูที่อยู่รอบๆตัวของน้องเองครับผม ซึ่งท่าไม้ตายของน้องเนี่ยถือว่าเป็นอีกหนึ่งท่าที่ boost up DPS ได้เยอะมากๆเลยนะครับ เพราะว่าเมื่อเรากดใช้แล้วดอกไม้ไฟเนี่ยจะอยู่กับเรานะครับประมาณ 10 วินาที แต่ cooldown ของมันเนี่ยจะมีแค่ 15 วินาทีเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็มันใช้พลังธาตุในการฟื้นฟูเนี่ยค่อนข้างต่ำเลยก็คือ 60 เองครับผม คือเราสามารถ maintain สกิลนี้ให้กดใช้ได้เกือบจะตลอดเวลาเลยครับแต่ข้อเสียของสกิลนี้นะครับหลักๆเลยคือถ้าเราเปิด ulti ของน้องแล้วเนี่ยเราจำเป็นจะต้องอยู่ในตัวน้องนะครับใช้ตัวน้องเราไม่สามารถเปลี่ยนไปเล่นเป็นตัวละครอื่นได้นะครับคือถ้าเราเปลี่ยนไปเล่นเป็นตัวละครอื่นเนี่ยก็คือเท่ากับว่าเราเสียสกิลท่าไม้ตายของน้อง Klee ไปเลยนะครับเพราะฉะนั้นน้อง Klee เนี่ยน่าจะบิวมาเป็นตัว Main DPS ได้อย่างเดียวเลยครับผมไม่สามารถเป็นตัว support ได้นะครับเพราะว่าถ้าเราเปิด ulti เราเปลี่ยนตัวไป ulti เราก็จะหายทันทีเลย ต่อมาเราลองมาดูทาง passive ของน้องกันบ้างดีกว่านะครับสกิล passive สกิลแรกของน้องนะครับจะมีชื่อว่า Pounding Surprise ครับผม ซึ่งสกิลนี้เนี่ยมันจะเป็นการ buff การโจมตีของการชาร์จโจมตีของน้องนั่นเองนะครับ อย่างที่ผมได้บอกไปท่าชาร์จโจมตีของน้องเนี่ยถือว่าเป็นท่าไม้ตายของน้องเลยก็ได้ครับผม การทำงานของสกิลนี้นะครับก็คือในกรณีที่เราโจมตีปกตินะครับปาลูกระเบิดออกไปเนี่ยหรือไม่การใช้จัมปี้จัมตี้นะครับหรือว่าท่าสกิลธาตุของเขานั่นเอง มันจะมีโอกาส 50% นะครับที่เขาจะสร้างดอกไม้ไฟออกมา 1 ดอกแล้วหมุนอยู่รอบตัวเขา ซึ่งดอกไม้ไฟตัวนี้เนี่ยถ้าน้อง Klee ติด buff ตัวนี้เมื่อไหร่นะครับการชาร์จโจมตีหลังจากนี้เนี่ยมันจะแรงขึ้น 50% นะครับรวมไปถึงมันยังจะไม่ใช้ stamina ในการชาร์จโจมตีด้วยนะครับก็คือในกรณีที่เรา stamina หมดนะครับ dash ไป dash มาแล้ว stamina หมดเนี่ยเราโจมตีปกตินะครับติดดอกไม้ไฟขึ้นมาเราก็ยังชาร์จโจมตีได้ครับผมคือการโจมตีของน้องเนี่ยจะเป็นการโจมตีที่ค่อนข้างต่อเนื่องเลยนะครับและ Passive Skill ต่อมานะครับมันก็ยังเป็นสกิลที่สามารถ buff การโจมตีของน้องได้อีกนะครับสกิลนี้มันจะชื่อว่า Sparkling Burst นะครับเราจะปลดล็อกสกิลนี้มาตอนที่เราเลเวล 60 นะครับในกรณีที่เราชาร์จโจมตีนะครับแล้วการชาร์จโจมตีของเราเนี่ยเกิดการ critical หรือว่าติด cri นั่นเอง มันจะทำการฟื้นฟูพลังงานธาตุนะครับให้กับเพื่อนในทีมทั้งทีมเลยรวมถึงตัวน้องด้วยนะครับอีก 2 หน่วย ซึ่งมันจะเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะครับถ้าเราสามารถบิวน้อง Klee เนี่ยให้เป็นสาย critical ครับผมคือถ้าเรามีค่า critical เยอะนะครับเราชาร์จโจมตีโดนบ่อย เราชาร์จโจมตีโดนปุ๊บติด cri นะครับมันจะเพิ่มพลังงานธาตุให้ทั้งทีมเลยนะครับคนละ 2 หน่วยก็แปลว่าทั้งทีมเนี่ยจะสามารถใช้ ulti ได้เร็วขึ้นนั่นเองนะครับรวมไปถึงตัวน้องเองด้วยเหมือนกัน เพราะฉะนั้นนะครับท่าชาร์จโจมตีของน้องเนี่ยถือว่าเป็นท่าที่สำคัญที่สุดเลย ผมก็แนะนำว่าถ้าเพื่อนๆจะเอาน้อง Klee มาเป็นตัว Main DPS นะครับให้เราบิวไปที่การ Critical เป็นหลักเลยครับผมและท่าสุดท้ายของน้องนะครับก็คือ All of My Treasure นะครับท่านี้จะเป็นท่า buff ที่ติดมากับน้องตั้งแต่แรกก็คือ มันจะส่งผลให้เรานะครับมองเห็นไอเทมหายากที่อยู่ใน Mondstadt ครับผมซึ่งไอเทมหายากพวกนี้เนี่ยมันจะส่งผลอีกทีกับการทำ Battle Pass ของเรานะครับถ้าเพื่อนๆลองกดเข้าไปดูตรง Battle Pass แบบรายสัปดาห์นะครับมันจะมีให้เราไปเก็บไอเทมหายากใน Mondstadt กับไอเทมหายากในหลีเยลนะครับซึ่งถ้าเรามีน้อง Klee เนี่ยใน minimap ของเรานะครับมันจะโชว์เป็นตำแหน่งขึ้นมาเลยว่าเป็นรูปมืออยู่ ตรงนั้นแปลว่ามันมีไอเทมหายากสำหรับ map Mondstadt อยู่นะครับก็คือเราสามารถเดินไปเก็บได้เลย มันจะเป็นอะไรที่ง่ายมากเลยนะครับในการออกไปเก็บไอเทมหายากพวกนี้ แต่ว่ามันจะโชว์แค่ใน Mondstadt เท่านั้นนะครับส่วนอีกตัวหนึ่งเนี่ยที่จะโชว์ในหลีเยลนะครับก็คือตัวละครชี่ชี่นะครับจะมีสกิลที่เหมือนกันแต่ว่าต่างเมืองกันนั่นเอง ต่อมาเราลองมาดู build set ของน้อง Klee กันบ้างดีกว่านะครับว่าเราจะสามารถ build น้อง Klee ออกมาในรูปแบบไหนบ้างนะครับโดยหลักๆแล้วเนี่ยผมก็มองว่าน้อง Klee เขาควรจะเป็นตัว Main DPS ได้อย่างเดียวเลยนะครับด้วยสกิลของเขาที่ไม่ค่อยเป็นสกิล support สักเท่าไหร่นะครับเป็นตัว Main DPS น่าจะดีที่สุดนะครับเพราะฉะนั้น build ที่ผมจะนำมาแนะนำเพื่อนๆในวันนี้นะครับก็คือ build ของตัว Main DPS เลยครับผมซึ่ง status หลักๆที่ผมเน้นเลยนะครับในการ build น้อง Klee เนี่ยผมก็จะเน้นไปที่การ Critical ครับผมเพราะว่าตัวเขาเองเนี่ยมีสกิล Passive นะครับที่ buff การชาร์จโจมตีของเขาด้วยการติด Critical เพราะฉะนั้นถ้าเราติด Critical บ่อย มันก็แปลว่าเรามีการ Recharge Energy บ่อย มีการ Recharge Energy บ่อย เราก็ใช้ ulti ท่าไม้ตายได้บ่อยขึ้นนั่นเองนะครับ DPS เราก็จะสูงขึ้น ซึ่งอาวุธที่ผมเลือกใช้นะครับ ตอนนี้ผมจะใช้เป็นอาวุธที่ได้จาก Battle Pass ชื่อว่า Solar Pearl นะครับ คือถ้าเราทำ Battle Pass ถึง Level 30 นะครับ เติม Battle Pass อัศวินเข้าไป 299 บาทเนี่ย เราจะสามารถเปิดกล่องนะครับ ได้อาวุธชิ้นนี้มา ซึ่งสกิลของอาวุธชิ้นนี้เนี่ยมันเหมาะกับการเล่นน้อง Klee มากๆเลยนะครับ สกิลของมันจะชื่อว่า Solar Shine ซึ่งวิธีการทำงานของมันนะครับก็คือภายใน 6 วินาที ถ้าเราโจมตีถูกเป้าหมายนะครับ การโจมตีปกติเนี่ยมันจะเพิ่มความเสียหายของสกิลธาตุของเราเพิ่มขึ้นอีก 20%กลับกันนะครับ ถ้าเราใช้สกิลธาตุโดนศัตรูนะครับ มันจะเพิ่มการโจมตีของเราขึ้นอีก 20%ครับผม การโจมตีปกติของเรา ซึ่งถ้าเราใช้สกิลนะครับสลับกับการยิงโจมตีปกติเนี่ยก็เท่ากับว่าเราจะเพิ่มทั้ง 2 อย่างขึ้นอีก 20%เลย แล้วข้อดีของสกิลนี้นะครับหลักๆเลยคือมันไม่มี delay นะครับ ถ้าเราโจมตีปกติโดนนะครับเราก็จะติดสกิลนี้มาเลยครับผม ใช้ท่าไม้ตายโดน มันก็จะเพิ่ม damage การโจมตีปกติของเราอีก 20%นะครับ ก็คือติดตลอดเวลาเลยสลับกันใช้นะครับ ถ้าสกิลธาตุของน้อง Klee เนี่ยก็มีถึง 2 ชาร์จกันเลยนะครับ ผมก็แนะนำว่าให้ใช้ทุกๆ 6 วิแบบนี้น่าจะโอเคนะครับ และอีกหนึ่งเหตุผลหลักที่ผมเลือกใช้ลูกแก้วเวทอันนี้นะครับ Solar Pearl เนี่ยเพราะว่าค่า status รองของมันนะครับจะเป็นการเพิ่มอัตรา critical ครับผมมันจะเพิ่มอัตรา critical มาให้ผม 22.7%นะครับตอนนี้อัพมาถึงเลเวล 70 แล้ว ต่อมาเราลองมาดูทางฝั่งของ artifact ของน้องกันบ้างดีกว่านะครับเซตที่ผมใช้อยู่ตอนนี้เนี่ยผมก็จะใช้เป็นเซต Gladiator Finale นะครับคู่กับเซต DXI ครับผมเซต Gladiator เนี่ยจะเพิ่มพลังโจมตีให้น้องอีก 18%นะครับแล้วก็เซต DXI จะเพิ่มประสิทธิภาพในการฟื้นฟูพลังงานขึ้นอีก 20%ครับผมแต่จริงๆแล้วเนี่ยเท่าที่ผมลองเล่นดูนะครับเราไม่จำเป็นต้องใส่ DXI ก็ได้นะครับตรงนี้ถ้าเพื่อนๆเปลี่ยนได้ให้เปลี่ยนเป็นเซต Berserker จะดีมากเลยนะครับเพราะว่ามันจะติดสกิล Critical มาให้เราเพิ่มอีก 12%ครับผมโอเคเราลองมาดูกันเลยทีละชิ้นนะครับว่าแต่ละชิ้นเนี่ยจะบวกค่า status อะไรให้เราบ้าง ชิ้นแรกนะครับก็คือทางฝั่งของดอกไม้ผมจะเลือกใช้เป็นเซต Gladiator นะครับดอกไม้นี้เนี่ยที่ผมเลือกใช้นะครับเพราะว่ามันติด status มาค่อนข้างดีเลยนะครับความแรง cri โจมตีอัตรา cri การฟื้นฟูพลังงานนะครับก็คือถ้าผมอัพเต็มเนี่ยมันไม่มีสกิลไหนที่ไม่จำเป็นสำหรับเราในการเล่นน้อง Klee เลยนะครับตัว Main DPS ถ้าอัพไปแล้วเลเวลสูงๆได้ค่าความแรง cri เยอะๆอัตรา cri เยอะๆเนี่ยก็จะเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยครับผม ต่อมาก็คือทางฝั่งของขนนกนะครับ ตรงนี้ผมจะเลือกใช้เป็นเซต Gladiator Finale เหมือนกัน อันนี้เป็นขนนกแบบ 5 ดาวนะครับ ผมอัพเต็มแล้วจะได้ค่าโจมตีมาที่ 311 นะครับ ติดค่า critical มาด้วย 7%อันนี้เป็นอะไรที่ดีมากๆเลย รวมไปถึงยังจะติดโจมตีเปอร์เซ็นต์มาด้วยอีก 15%นะครับ และนอกจากนี้มันยังจะติดค่าพลังชีวิตมาอีก 8%และรวมไปถึงค่าความชำนาญธาตุด้วยนะครับอีก 16 แต่จริงๆแล้วค่าความชำนาญธาตุของน้อง Klee เนี่ยเราไม่จำเป็นต้อง boost up ให้สูงก็ได้นะครับ แต่ว่ามีไว้ก็ดี เพราะว่าโดยปกติแล้วเนี่ยเขาจะไม่ได้เป็นตัวที่trigger ปฏิกิริยาธาตุนะครับ เพราะว่าเราจะเอาตัวเขาเนี่ยเป็น main DPS เพราะฉะนั้น monster ที่เราโจมตีส่วนใหญ่นะครับมันจะติดไฟตลอดเวลา ตัวเขาเองเป็นตัวใส่ปฏิกิริยาธาตุไปก่อนนะครับแล้วเราเอาตัวอื่นมา trigger ชิ้นต่อมานะครับก็คือนาฬิกานั่นเองนะครับชิ้นนี้จริงๆแล้วใส่เป็นอะไรก็ได้นะครับแต่ตรงนี้ผมใส่เป็นเซต Brave Heart เอาไว้ไม่ได้คู่กับอะไรนะครับแต่ว่ามันติด skill โจมตีมา ซึ่งตรงนี้เนี่ยถ้ามันเป็นเซตอื่นนะครับก็จะดีมากๆเลยนะครับถ้าผมได้เซต Berserker มาผมก็น่าจะเปลี่ยนเป็นเซต Berserker ที่ติดค่าพลังโจมตีนะครับซึ่งค่า status หลักที่ผมมองหาในนาฬิกาทรายเนี่ยผมจะมองหาอันที่มันเป็นพลังโจมตีนะครับเพราะว่าอันอื่นมันบวกการฟื้นฟูพลังงานมันบวกความชำนาญธาตุนะครับมันไม่ได้เป็นค่า status ที่จำเป็นสำหรับน้อง Klee นะครับเพราะฉะนั้นตรงส่วนของนาฬิกาเนี่ยผมมองว่าใส่เป็นค่าพลังโจมตีน่าจะดีที่สุดนะครับและส่วนต่อมาเนี่ยเป็นส่วนที่สำคัญที่สุดเลยนะครับก็คือตรงส่วนของถ้วยครับผมส่วนนี้เนี่ยมันจะมีโอกาสที่จะติดเป็นโบนัสความเสียหายธาตุไฟนะครับเพราะฉะนั้นผมก็มองว่าให้เราหาถ้วยอะไรก็ได้นะครับที่เป็นโบนัสความเสียหายธาตุไฟมา เพราะว่าการโจมตีของน้องนะครับทุกอย่างเลยออกไปเป็นธาตุไฟหมดเลยครับผมเพราะฉะนั้นถ้าเรามีโบนัสความเสียหายธาตุไฟก็จะสามารถ boost up DPS ให้เราได้สูงมากๆเลย อันนี้ผมใส่เป็นเซต DXI เอาไว้นะครับติดค่าโบนัสความเสียหายไฟมา 34.8% อัพเต็มแล้วนะครับมาที่เลเวล16 เป็น artifact แบบ 4 ดาว และชิ้นสุดท้ายนะครับตรงนี้ก็คือในส่วนของหมวกนะครับในส่วนของหมวกเนี่ยมันจะมีค่า status อยู่ 2 ตัวที่ดีนะครับสำหรับการเล่นน้อง Klee ก็คืออัตรา cri หรือว่าความแรง cri นั่นเองนะครับตอนนี้ผมก็ใส่เป็นอันที่บวกอัตรา cri เพิ่มไว้สูงๆก่อนนะครับเพราะว่าค่า critical พื้นฐานของผมเนี่ยมันยังต่ำอยู่นะครับผมก็เลยเลือกที่จะ boost up ค่าอัตรา cri ให้สูงก่อน แล้วเดี๋ยวเราค่อยไปเพิ่มค่าความแรง cri จากตรงอื่นนะครับใส่เป็นเซต DXI เอาไว้ก็คู่กับตัวถ้วยพอดีนะครับค่า status หลักๆของน้อง Klee ตอนนี้นะครับผมก็จะมีค่าพลังโจมตีมาที่ประมาณ 1,500 นะครับแล้วก็มีเลือดมาที่ประมาณ 10,000 ตอนนี้อัพน้องมาที่เลเวล 60 แล้วนะครับกำลังจะขึ้นโลก 5 เนี่ยก็ต้องเตรียมตัว DPS ให้ดีๆนะครับเพราะว่าได้ข่าวว่าโลก 5 เนี่ยมันโหดรุนแรงจริงๆ และอีกหนึ่งค่า status ที่สำคัญที่ผมเน้นเลยนั่นก็คือค่าอัตรา critical กับความแรง critical นะครับตรงนี้ผมสามารถ boost up อัตรา critical ของผมได้สูงถึง 60%เลยนะครับรวมไปถึงค่าความแรง critical เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 60 นะครับแต่ความแรง critical ผมคิดว่าจริงๆมันน่าจะเพิ่มได้สูงกว่านี้นะครับเพราะว่าตอนนี้มันอยู่แค่ 60 พื้นฐานเริ่มต้นเนี่ยมันอยู่ที่ 50 นะครับเราเพิ่มมาได้แค่ 10 เอง แต่อัตรา critical ตอนนี้เนี่ยผมเพิ่มมาได้ 60 เลย ซึ่งถ้าการเพิ่มอัตรา critical เยอะๆนะครับผมมองว่าการโจมตีของน้องเนี่ยมันเป็นการโจมตีที่ออกไปหลายฮิตมากๆเลยนะครับทั้ง ulti ของเขานะครับ skill ธาตุของเขาการโจมตีของเขาเนี่ยก็ยังเน้นอัตรา critical นะครับเพราะฉะนั้นผมมองว่าการเพิ่มอัตรา critical สำหรับน้อง Klee เนี่ยน่าจะดีกว่าการเพิ่มความแรง cri นะครับและสุดท้ายก็คือค่าโบนัสความเสียหายธาตุไฟนะครับน้อง Klee เนี่ยตัวเขาเองถ้าเราเลื่อนขั้นเขามาสูงๆแล้วเนี่ยเขาจะติดค่าความเสียหายธาตุไฟเพิ่มขึ้นมาด้วยนะครับโดยปกติแล้วตัวเขาเองจะมีค่าความเสียหายธาตุไฟอยู่ประมาณ 14นะครับ15ผมใส่เข้าไปอีก 34นะครับก็จะกลายเป็นประมาณนี้ 49.2 นะครับ และเรื่องสุดท้ายที่ผมจะมาพูดถึงในวันนี้นะครับก็คือเรื่องการจัดเซตตัวละคร combo กับน้อง Klee ของเรานั่นเองนะครับเซตหลักที่ผมใช้อยู่ตอนนี้นะครับก็คือจะมีน้อง Klee เป็นตัว Main DPS นะครับจะมีฟีเชลมีซิงชื่อแล้วก็มีเบนเน็ตนะครับเป็นตัว support ซึ่งทางของตัวฟีเชลเนี่ยที่ผมเอามา support ตัวน้อง Klee นะครับผมจะเน้นในการใส่ค่าความชำนาญธาตุเอาไว้ให้เยอะที่สุดเลยนะครับรวมไปถึง Attack ด้วยเพราะว่าตัวฟีเชลเองเนี่ยจะเป็นตัวที่ trigger ปฏิกิริยาธาตุได้ดีมากๆเลยถ้าเราเอา Klee เป็นตัว Main DPS นะครับตัวศัตรูเนี่ยก็จะติดไฟอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วนะครับแล้วหลังจากนั้นเราปล่อยนกออกมานะครับนกของฟิเชลจะยิงไปที่ศัตรูแล้วติดปฏิกิริยา overload นะครับแสดงว่าฟิเชลเนี่ยเป็นคน trigger ปฏิกิริยานะครับแต่ว่า Klee เป็นคนใส่ไฟเฉยๆเพราะฉะนั้นนะครับถ้าฟิเชลของเรามีค่าความชำนาญธาตุสูงๆเนี่ยปฏิกิริยา overload ของเราก็จะแรงขึ้นนะครับรวมไปถึงค่า attack ของฟิเชลด้วยนะครับต่อมานะครับก็คือสิงชื่อเนี่ยผมจะใส่เซต DXI เอาไว้ให้เขานะครับหน้าที่หลักๆของเขานะครับก็คือการใส่ธาตุน้ำเข้าไปนะครับจะ combo กับตัวฟีเชลรวมไปถึง combo กับน้อง Klee ด้วยถ้าเขาสามารถทำให้ศัตรูติดธาตุน้ำได้เยอะๆนะครับเอาไฟไปตีน้ำเนี่ยหรือว่าเอาน้ำมาตีไฟก็เช่นกันนะครับจะติดปฏิกิริยาระเหยนั่นเองนะครับแล้วอีกหนึ่งข้อดีของเขาก็คือท่าดาบท่าแรกของเขาเนี่ยในกรณีที่เราใช้แล้วมันจะทำให้ดาบเนี่ยหมุนอยู่รอบตัวเรานะครับและถ้าเรามีค่าโบนัสความเสียหายน้ำเยอะๆนะครับท่าดาบเนี่ยมันจะช่วยในการลด damage ของเราด้วยนะครับ รวมไปถึงถ้าดาบหายไปมันจะ heal ด้วยนะครับและตัวสุดท้ายก็คือเบนเน็ตเนี่ยผมเอามาใช้ไว้เป็นตัว heal นะครับเพราะว่าท่าไม้ตายของเบนเน็ตสามารถ heal ได้นะครับสำหรับตัวละครที่มีเลือดต่ำกว่า 70% และอีกหนึ่งข้อดีของเซตนี้นะครับก็คือเรามีตัวไฟ 2 ตัวมันจะ boost up attack ได้เพิ่มอีก 25% รวมไปถึงมันจะทำให้ ulti ของน้อง Klee เนี่ยสามารถใช้ได้รวดเร็วขึ้นนั่นเองนะครับช่วยกันสร้างพลังงานธาตุนะครับที่เป็นธาตุไฟตัวที่เป็นธาตุไฟนะครับก็จะ absorb พลังงานนี้ได้เยอะกว่านะครับใช้ ulti ได้บ่อยขึ้นนั่นเองนะครับทั้งเบนเน็ตทั้งน้อง Klee เลยหรือไม่นะครับในกรณีที่เพื่อนๆไม่ได้มีเบนเน็ตกับตัวสิงชื่อนะครับนักดาบน้ำเนี่ยผมก็แนะนำว่าให้เราใช้เป็นเคยะกับบาบาร่าก็ได้นะครับถ้าเราใช้2ตัวนี้อยู่ด้วยกันนะครับมันจะทำให้ศัตรูของเราเนี่ยติดแช่แข็งได้ง่ายมากๆเลยแล้วเราสามารถใช้น้อง Klee เนี่ยเป็นตัวทำปฏิกิริยาละลายนะครับในกรณีที่เราเปิดท่าแรกของบาบาร่ารวมไปถึงเปิด ulti ของเคยะนะครับเราแค่วิ่งไปชนศัตรูเนี่ยศัตรูก็จะแข็งทันทีเลยครับผมพอแข็งปุ๊บเราเปลี่ยนไปเป็น Klee นะครับเอา Klee เนี่ยมากดชาร์จยิงถ้าน้อง Klee นะครับเขาติดดอกไม้อยู่แล้วการชาร์จยิงของเราก็จะแรงขึ้นนะครับรวมไปถึงถ้าติดปฏิกิริยาละลายนะครับจะแรงขึ้นคูณ2และแถมยังเป็นการ heal ไปในตัวได้ด้วยนะครับเพราะว่าเรามีวงแหวนของบาบาร่าอยู่ก็เป็นอีกหนึ่ง build set ที่ลงตัวมากๆเลยเช่นกันครับผม โอเคครับผมเป็นยังไงกันบ้างครับกับการแนะนำตัวละครน้อง Klee สุดน่ารักในวันนี้นะครับเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่ผมชอบมากๆเลยนะครับเล่นสนุกมากๆเลยเพราะว่ามีการโจมตีที่ต่อเนื่องมากๆนะครับแล้วก็มี build ที่ค่อนข้าง challenge เลยคือต้อง build critical ให้สูงๆนะครับถึงน้องเขาจะเก่ง Recharge Energy ได้ดีมากๆเลยสุดท้ายนี้นะครับถ้ามีตรงไหนอยากติชมสำหรับคลิปนี้นะครับก็ลองมาเขียนคอมเมนต์นะครับ leave ข้อความทิ้งเอาไว้นะครับได้มา discuss กันมี artifact ตรงไหนที่ผมควรจะเปลี่ยนอีกบ้างหรือเปล่านะครับหรือว่าควรจะตัดทีมคู่กับตัวไหนนะครับก็ลองมาแนะนำผมก็ได้นะครับถ้าชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe ช่อง MattMass กันด้วยนะครับวันนี้ผม MattMass ก็ต้องขอตัวก่อนอีกครั้งแล้วนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าไปก่อนนะครับสวัสดีครับ